ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต ทุกเขสุขานิวินทติ ทุกเขสุขานิวินทติ ทุกทุกเขสุขานิวินทติ คนมีปัญญาถึงคราวทุกข์ก็ยังหาสุขได้ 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 สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและ วินดี้ ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมก็พบว่าประเทศไทยเรายังมีอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับผม ลักษณะสภาพอากาศของบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าสำหรับประเทศไทยตอนบน มีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็นลง รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงและลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควร ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือสำหรับเรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสภาวะอากาศที่มีการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมฝุ่นละอองหรือหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลางเนื่องจาก ลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นส่วนผล ส่งผลให้บริเวณ ทางตอนบน ของประเทศไทยเรามีการระบายอากาศ ในบริเวณกล่าวในบริเวณดังกล่าวดีขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือ โดยส่วนรวมของทางภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือ ก็ยัง หนาวและก็เย็นอยู่นะครับผมสำหรับทางภาคเหนือนั้น จากข้อมูล ของทางศูนย์อุตุนิยมวิทยา ได้พยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างนะครับผม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยลักษณะอากาศทั่วไป ของทางภาคเหนือ โดยสายข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา ทางภาคเหนือ ได้พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงและลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง ส่วนทางภาคเหนือตอนบนนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาว กับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโดยยอดดอย จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเช่นกันครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้า มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ของยอดดอย ทางภาคเหนือตอนล่างอยู่ที่ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอุณหภูมิโดยอุณหภูมิต่ำสุด ของทางภาคเหนือ อุณหภูมิต่ำสุด ของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ อยู่ที่ หกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าโดยภาพรวม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบ ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นก็มีรายละเอียด คือ รายละเอียดของการ พยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นคาดการณ์ว่าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมในตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่ปกคลุม ประเทศไทย ซึ่งทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศหนาวโดยทั่วไปกับมีลมแรงขอให้ประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นมีการสะสมฝุ่นละอองหรือหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ดี เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงส่งผลให้การระบายอากาศ ได้กระจายตัวได้เป็นอย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวม ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นก็มีอากาศหนาวและมีลมแรง มีลมโดยลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางจังหวัดเลยบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส และมีลมผิวพื้นหรือลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วก็อยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณที่มีที่ค่อนข้างจะหนาวหรือหนาวจัดก็อยู่ในบริเวณของจังหวัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอำเภอภูเรือ และก็บริเวณภูหลวงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่ จากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศหนาวกับมีลมแรง โดยมีการคาดการณ์ว่าอากาศหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม โดยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้ขอแจ้งให้ประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่ง มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องภาคเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม โดยทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา คาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป คาดการณ์ว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือมีความเร็วประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่าทางฝั่งตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศของกรุงเทพมหานคร เจ็ด วันข้างหน้าก็พบว่าโดยส่วนใหญ่กรุงเทพมหานครก็มีอากาศเย็นนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ยี่สิบเก้า มกราคม คือวันพรุ่งนี้ อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง สามสิบสอง ต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม อุณหภูมิสูงสุดก็ยี่ ก็ สามสิบสี่ ต่ำสุดก็ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อากาศก็อยู่ในลักษณะเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ โดยภาพรวมกรุงเทพมหานครก็มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดก็อยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นะครับผม ลักษณะอากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ปริมาณความเร็วลมก็ลดลง ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงวันตั้งแต่วันที่ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีปริมาณของฝุ่นละอองค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าการระบายอากาศค่อนข้างมีน้อย เนื่องจากลมค่อนข้างมีกำลังอ่อนลงนะครับผม โดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวัน คาดการณ์ว่าปริมาณฝุ่นละอองหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับในช่วงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีมลพิษจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างสูงนะครับ ในบริเวณกรุงเทพมหานคร ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณกรุงเทพมหานครเพิ่มความระมัดระวัง และติดตามข่าวสารทางหน่วยงานราชการนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น กรุงเทพมหานครอยู่ในภาวะค่อนข้างที่จะถือว่ารุนแรงนะครับสำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบสรุปประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นการสรุปออกมาแบบย่อ โดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอุณหภูมิประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวกับมีลมแรง ยอดภูมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบสอง ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ส่วนทางภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย โดยสรุปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นคร นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูล โดยอุณหภูมิทั่วไปของทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งก็อยู่ในช่วงที่อยู่ในระหว่าง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามดูแผนแผนภูมิของอุณหภูมิสำหรับที่ได้จากข้อมูลจาก windy ดอท คอม กันครับผม โดยภาพรวมแล้วในคาดการณ์ว่าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ในช่วง สิบสอง นาฬิกา ท่าขี้เหล็กของประเทศไทยเราจะอยู่ในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็เวียงจันทร์โดยภาพใหญ่ก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบแปด อง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยภาพรวมในช่วงเวลา ยี่สิบสอง สิบสอง นาฬิกา อุณหภูมิส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง กรุงเทพมหานคร อุณหภูมิ เฉลี่ยในช่วง สิบสองนาฬิกาก็อยู่ในช่วงคาดการณ์ว่าอยู่ในช่วง สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนจังหวัด ทางภาคใต้สุราษฎร์ธานีอุณหภูมิโดยเฉลี่ยในเวลา สิบสองนาฬิกาก็จะอยู่ในช่วง สามสิบ องศาเซลเซียสครับผม โดยอุณหภูมิสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาว นั้นจะลดลงในตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับผม จนถึง ลดลงหรืออากาศค่อนข้างเย็นในช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงประมาณ หกโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ โดยดูจาก แผนผังของ windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ การพยากรณ์อากาศวันนี้โดยภาพรวมก็ขอสรุปว่า ประเทศไทยเรานั้นก็ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีอากาศหนาวและหนาวเย็น นะครับผม ส่วนทางภาคกลาง กรุงเทพมหานครก็มีอากาศหนาวอุณหภูมิก็ลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคใต้นั้นส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างปกตินะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง